สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปดู ต้นสมอนะครับ แล้วก็ ไปดูว่า เราจะ ขยายพันธุ์ต้นสมอยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกเราไปชม ดูต้นสมอแล้วก็ลูกสมอก่อนท่านผู้ชมไปครับ นี่ครับท่านผู้ชม ต้นสมอนี่ผมไม่รู้ว่า เป็นสมอแบบไหนแต่ว่า เท่าที่มีข้อมูลรู้มาก็น่าจะเป็นสมอไทยเรานี่แหละครับ สมอไทยปกติจะดกมากครับแต่เก็บขายไป เยอะครับอันนี้รุ่นที่เป็นรุ่น หลังๆออกลูกทีหลังเนี่ยก็จะมี เนี่ยครับ ดกมากเก็บไปขายเยอะก็เหลืออยู่แค่นี้เอาไว้ทานเอง นะครับนี่คือสมอ ท่านผู้ชม เป็นทั้ง สมุนไพรเป็นยา สรรพคุณเยอะแยะเลยครับสำหรับสมอ ดูอีกต้นหนึ่งท่านผู้ชมมีอยู่2ต้นที่ปลูกเอาไว้ นะครับ ปกติสมอนี่จะ ต้นไม่โตขนาดนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเป็นสมอพันธุ์เนี่ยเขาเรียกว่าสมอพุ่มเนี่ย ต้นจะไม่โตขนาดนี้ อันนี้ลูกโตเลยท่านผู้ชม นี่ครับ คนละต้นกับเมื่อกี้นะครับ มันเหมือนกับคนละพันธุ์นะครับลักษณะ ของต้นและใบเนี่ยจะต่างกัน ต้นนี้จะไม่ดกเท่าต้นนั้นแต่ว่าเท่าต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ลูกจะใหญ่ นะครับ เนื้อจะแน่นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเดี๋ยวจะ เด็ดไปท่านผู้ชมดูนี่ครับลูกโตมากสำหรับต้นนี้ นะครับ ผมเอามาจาก ต้นพันธุ์เนี่ยนะครับเอามาจากที่จังหวัดสกลนครท่านผู้ชม เจอที่บ้านเพื่อนก็เลยให้เพื่อนพาไปขุดในป่ามาเลย อยากได้ก็เอาขุดมาปลูก ตอนเอามาต้นเล็กๆเองท่านผู้ชมต้นประมาณนี้เอง นะครับ แต่พอเรามาปลูกแบบ ที่กลางแจ้งอย่างนี้นะครับก็กลายเป็นต้นใหญ่เลย ก็ดูกระถางที่ผมใช้ ชำมานะครับต้นกระถางเล็กๆเอง เพราะว่าต้นไม่ใหญ่ แต่พอปลูกแล้วต้นใหญ่ อยู่ในป่าจะหาต้นใหญ่ขนาดนี้ก็หายากนะครับสำหรับสมอที่เป็นสมอแบบนี้นะครับแต่ว่าอีกสมอพันธุ์หนึ่งที่เป็นต้นใหญ่เลยก็มี อันนั้นจะเป็นพันธุ์ที่ต้นใหญ่สูงมาก อันนี้จะเป็นสมอที่อยู่ ในป่าจะเป็นสมอทรงพุ่ม ต้นทรงพุ่มนะครับแต่พอเราเอามาปลูกแยกเดี่ยวเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นใหญ่เลยนะครับ นี่คือ ลักษณะต้นของสมอ อีกพันหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับลักษณะใบก็จะต่างกันท่านผู้ชมระหว่างสองต้นนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะติดดอกดกมาก คือถ้าเราตัดยอดออกนะครับท่านผู้ชม เขาก็แตกยอดออกใหม่แล้วก็ติดดอกด้วยเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ตัดนะครับ อีกสัก หน่อยคงจะต้องตัด ยอดออกไม่ให้สูงมากนี่นะครับดูต้นใหญ่มาก เนี่ย ซึ่งอยู่ในป่าต้นเล็กๆเองครับ นี่ครับกระถางที่ผมใช้ชำ เล็กๆ แต่พอมาอยู่แบบ ในที่ที่เป็น ที่กลางแจ้งไม่มีพืชอย่างอื่น บังร่มเงาเนี่ยกลายเป็นต้นใหญ่เลย อยู่ในป่าก็เอามาต้นเล็กๆนะครับอยู่ในป่าเองจะหาต้นขนาดนี้หายากครับหาไม่มี ถ้าจะโตขนาดนี้เนี่ยใช้เวลาหลายปีเลยละครับ หลายสิบปีกว่าจะโตขนาดนี้ แต่ที่ผมปลูกเอาไว้นี่ก็ประมาณ5 ปี ประมาณ5 ปี นะครับ โตได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เพาะเมล็ด สมอกันท่านผู้ชมเพราะว่าสมอเนี่ยผมทดลองตอนกิ่งก็ไม่ติดนะครับ ทดลองตอนกิ่งไม่ติด แต่ผมขุดมาจากป่าเนี่ยจะเป็นกิ่งที่อยู่กับดินนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แตกรากฝอยผมก็ตัดแล้วขุดออกมา ผมก็เลยทดลองวิธี แบบในป่าก็คือ เอา ถุง ชำเลยชำเหมือนกับอยู่ในป่าเลยก็คือไม่ต้องปอกเปลือกออกนะครับปกติถ้าเราตอนกิ่งเราจะปอกเปลือกขูดผิวออก ผมลองดูแล้วไม่ติดครับลองหลายกิ่งแล้วไม่ติดก็เลยลองใช้วิธีนี้ดูวิธีที่ ธรรมชาติที่ผม เคยได้มาจากป่าก็คือเคยเห็นว่าต้น กิ่งของ สมอเนี่ยเลื้อยไปตามดินเนี่ยเขาจะมีรากแทงมาเหมือนมะนาวครับผมก็เลยลองทำวิธีนี้ดู ลองดูว่ารอดูว่าจะติดหรือเปล่า นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่ง เพาะโดยเมล็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมว่าจะทำยังไง ครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูวิธีการ เพาะ ต้นสมอนะครับอันนี้เป็นลูกสมอที่ผมจะ เพาะ วันนี้นะครับจะเพาะเมล็ดนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเนื้อข้างในกันท่านผู้ชมว่าสมอนี่จะเนื้อแน่นไหมเนื้อหนาไหม นี่ครับ เนื้อหนามากท่านผู้ชมสมอไทย ก็จะมี เปรี้ยว มีฝาด มีขม นะครับสามรสนะครับสมอจะมีสามรส เปรี้ยวฝาดขม อยู่ในลูกเดียวท่านผู้ชม เราจะ กินกับพริกเกลือก็ได้นะครับ พริกเกลือก็อร่อย ก็จะ พอเราเคี้ยวไป เราจะสัมผัสได้ถึง3รสชาติเลยนะครับ พอเรากลืน จะรู้สึกชุ่มคอท่านผู้ชม นะครับ สมอสรรพคุณทางยาเยอะท่านผู้ชมลองไปหาข้อมูลดูนะครับเยอะแยะเลยบรรยายไม่หมดนะครับ ปลูกไว้ประจำบ้านนะครับ ในสวนหลังบ้านหรือรอบๆบริเวณบ้านปลูกได้เพราะว่า สมอเนี่ย ต้นไม่ใหญ่สมอพันธุ์นี้ต้นไม่ใหญ่ นะครับเราสามารถตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มได้ในที่ร่มเงา ปลูกได้นะครับเพราะว่าที่อยู่ในป่าเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ย ถ้าเขาอยู่ ในป่าต้นเขาจะไม่โตเพราะว่า รอบๆข้างจะมี ต้นพืชอย่างอื่น บังแสงแล้วก็จะเบียดกันอยู่นะครับ เขาก็จะอยู่ในนั้นเป็นพุ่มทรงพุ่มนะครับแต่เอามาปลูกนี้ก็กลายเป็น ที่โล่งเนี่ยก็เหมือนกับพื้นที่เขามีเยอะเขาก็โตต้นใหญ่นะครับแต่ก็ตัดแต่งกิ่งให้ต้นเล็กได้นะครับ นี่ครับนี่คือสมอแล้วก็ วันนี้ ผมจะมาขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดท่านผู้ชมนี่ครับ เมล็ดข้างในท่านผู้ชม นี่นะครับ เมล็ดเมื่อเรา ทานเนื้อหมดแล้วเนี่ยเมล็ดจะเป็นอย่างนี้เปลือกจะแข็งมากท่านผู้ชมผมทดลอง เพาะหลายรอบแล้วก็ยังเพาะไม่ได้ ไม่งอก เม็ดข้างในมันเน่าก่อนเพราะเปลือกมันแข็งมากนะครับ ลองใช้ครีมหนีบหัวออก มันก็หนีบยากบางทีเราหนีบ เข้าไปเนี่ยไปโดนเม็ดที่เป็นเนื้อข้างในก็มีนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีกระเทาะ นะครับ กระเทาะเปลือกออกท่านผู้ชม เนี่ยครับ กระเทาะเปลือกแข็งๆเนี่ยออกก็จะเห็นเม็ดข้างในแบบนี้ นี่ครับ กระเทาะโดยการใช้ค้อนตี ก็ตีเบาๆก็คือเอาเมล็ดตั้งแล้วก็ทุบข้างบนนะครับเขาก็จะแตกออกบางเมล็ดเนี่ย ถ้าตีแรงเม็ดข้างในก็จะแตกเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ บางเมล็ดก็กระเทาะง่ายนะครับนี่ครับเม็ดข้างในก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ ท่านผู้ชม นะครับเม็ดยาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผมทดลอง เอาไปเพาะดู ปรากฏว่าเนี่ยครับท่านผู้ชม แตกเป็นต้นออกมาแล้วเป็นใบออกมาแล้ว นี่ครับ เป็นต้นออกมาแล้ว นี่คือ ต้น สมอ ต้นแค่นี้เองที่เพาะด้วยเมล็ดกำลังจะแตกขึ้นมานะครับ ก็ ลองดูว่าแบบไหนจะขยายพันธุ์ได้ดีผมก็ทดลองหลายวิธี แบบเมล็ดก็น่าจะเห็นผลนะครับก็คือต้องกระเทาะเอาเปลือกแข็งออกนะครับแล้วเราก็ค่อย เอาเมล็ดเนี่ยมาเพาะอีกทีหนึ่งเมล็ดข้างในเพาะอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกระเทาะให้ท่านผู้ชมดูว่าจะกระเทาะยังไงนะครับ วางเอา เมล็ดเนี่ยนะครับ ถ้าด้านนอนเนี่ยเมล็ดข้างในเนี่ย จะแตก ง่ายกว่าแต่ถ้าเราตั้งแบบนี้ก็จะ เมล็ดข้างในมีโอกาสที่จะรอดมากกว่านะครับ เอาตั้งไว้แล้วก็เคาะต้องระวังนิ้วนะท่านผู้ชม เคาะเบาๆนะครับ บางเมล็ดก็จะแตกง่ายเนี่ยครับถ้าเป็นแบบนี้คือ เมล็ดข้างในเนี่ย เน่าไปแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ต้นสมอไม่ยอมงอกนะครับที่ลองเพาะดูเปลือกจะหนามากท่านผู้ชมเปลือกด้านนอกเนี่ยที่หุ้มเมล็ดข้างในไว้จะหนามากนะครับ หนามากถ้าเราใช้ครีมหนีบบางทีเราก็หนีบไปโดนเมล็ดข้างใน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้ เท่าที่ผมลองดูน่าจะมีวิธีที่ ง่ายสุดละนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมจะมีเม็ดข้างในอย่างนี้ นี่ครับ เราสามารถเอาเม็ดนี้ไป เพาะได้นะครับนี่ครับเพาะมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเป็นต้นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ผมจะเพาะ ใส่ถุง ใส่ขวดเหมือนเดิมใส่ขวดน้ำขวดเปล่านะครับ ก็เตรียมดินแล้วก็ เจาะ ระบายน้ำด้วยนะครับท่านผู้ชม หรือจะใส่ถุงชำก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับ เสร็จละ ทีนี้ เมล็ดของ ต้นสมอเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอก็คือ เจอมดนะครับจะกิน เนื้อของเมล็ดนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าเนื้อน่าจะรสชาติอาจจะเป็นรสมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยกิน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เอาเมล็ดกบ เอาเมล็ด ลงดินเนี่ยนะครับ ให้กดลงไป อย่าให้ เมล็ดโผล่ ออกมาข้างนอกนะครับ อันนี้ผมใส่3เม็ดเลย อย่าให้เมล็ดโผล่มาข้างนอก เพราะว่าถ้ามดเห็นเนี่ย เสร็จมดเลยครับท่านผู้ชม มดกิน เพราะนั้นต้องกบ เมล็ดเนี่ยให้มิดชิดเลย ไม่ให้มดเห็น นะครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จสำหรับการ เพาะ เมล็ด สมอนะครับครับท่านผู้ชม ท่านใดนะครับ FC ท่านใดที่อยากจะได้ เมล็ดของ สมอนะครับ ก็ ฝากชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะครับ เอาไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะ จัดส่งให้นะครับ เอาไปลองทดลอง เพาะดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ